โอเคครับ สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมาสอนแก้ปัญหา Error นะครับ จากตรงนี้นะ โอเคนะผม อันนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วย VPN นะครับ ชื่อนี้ WinScap นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องเข้าเว็บนะครับ เว็บอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็กด sign up นะครับ ให้กดสมัครพวกนี้ก่อนนะครับผม จากนั้นกด get start นะครับ เป็นโหลดเป็น Windows 10 นะครับ แล้วเราก็โหลดเลยนะครับผม ผมติดตั้งละ จากนั้นเนี่ยให้เราไปทำการยืนยันอีเมลที่เราสมัครนะครับผม ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ นะผมกด confirm email นะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เรากดเข้าไปที่ VPN ของเรานะผม ตรงนี้นะ โอเคครับ เราก็เข้ามาละตรวจสอบตรงนี้ครับ ชื่อเขาเรา10 กิกต่อเดือนนะครับผม โอเค ก็คือเรายืนยันอีเมลละ มันจะได้ 10 กิกต่อเดือนครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้ อันนี้เป็นใช้ฟรีนะ ไม่มีวันหมดอายุนะครับผม แต่ถ้าเราจะเติมก็เติมได้นะครับ ผม base location นี่เป็นที่ไหนไม่รู้ละ แต่เรากดใช้ได้เลยนะครับ กดเปิดใช้ตรงนี้ โอเค มันเป็น on ละแล้วก็เข้าเกมได้อย่างสบายเลยนะครับ ก็ง่ายๆ สั้นๆนะครับผม ปัญหานี้ผมก็ลองแก้ให้หลายคนดูละ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าเซิร์ฟนะครับ ด้วยการกด F8 แล้วก็ใส่ connect แล้วก็ตามด้วย IP ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ปกติผมกดเข้าตรงนี้บางทีมันจะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กด F8 แล้วก็ใส่ connect serve นะครับผม ก็โอเค ก็สำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าก็ใช้ได้แหละ เพราะว่าผมก็ซ่อมให้หลายคนด้วยวิธีนี้แล้วนะครับ ทำให้บางคนเข้าเซิร์ฟได้นะผม โอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อติดตามผมในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Like da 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 da.